สวัสดีค่ะ เมื่อกี้หนูมาจากกลุ่มไหนกันลูก กลุ่ม3คือกลุ่มอะไร กลุ่มของใครเอ่ย
เก่ง
พี่เก่ง พี่เก่งสอนอะไรคะ
ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง ความสามัคคี ความแตกต่าง เข้าใจไหมลูกที่พี่เก่งสอน ความสามัคคีคืออะไรคะ
ช่วยกัน ช่วยกัน
และความแตกต่างล่ะ
ไม่รังเกียจคนที่ไม่เหมือน
ไม่รังเกียจ ไม่รังเกียจ
คนที่มีหน้าตาไม่เหมือน
คนที่หน้าตาไม่เหมือนกัน คนจนคบกับคนรวยได้ไหม คนขาวคบกับคนดำได้ไหม เนาะ เพราะเราทุกคนเกิดมาไม่สามารถเรื่องเกิดได้ใช่ไหมคะ แต่เราทำไงคะ เราทำตัวเองให้ดีให้เด่นได้ใช่ไหมลูก เราไม่เก่งเรื่องการเรียนเราเด่นเรื่องไหนได้ลูก กีฬา ร้องเพลงเต้นได้หมดเลยลูก เราดึงจุดเด่นของเราออกมาเนาะ ทุกคนก็จะเข้ามาชื่นชมในตัวเรา ไม่จำเป็นแค่ว่าหน้าตาสวยอย่างเดียว เราจะเป็นจุดเด่น หล่ออย่างเดียวจะเป็นจุดเด่น ในตัวทุกคนมีจุดเด่นอยู่ในตัว ให้เราค้นออกมาให้เจอลูก เนาะ ค้นออกมาให้เจอ กลุ่มของพี่จะเป็นกลุ่ม ความขยันหมั่นเพียร ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน สำคัญไหมลูก ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนสำคัญยังไงคะ เมื่อเราจะเข้าไปหาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขา ถ้าเราเข้าไปปุ๊บ มาของานทำค่ะ คิดว่าเขาจะให้ไหม เราต้องเข้าไปยังไงคะ ระหว่างเข้าไปสวัสดีค่ะ มีงานอะไรให้ทำไหมคะ อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ หนูคิดว่าเขาจะรับใครคะ
คนที่สอง
คนที่สองเนาะ การสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนไหมรวมไปถึงการแต่งกาย การพูดจา ท่าทางกิริยาในการเข้าหา บุคคลเนาะ ระหว่างถ้าเกิดเราเดินผ่านผู้ใหญ่เราจะต้องทำไงคะ ก้มหลังก้มหัว ผู้ใหญ่นั่งอยู่ถ้าเราจะเข้าไปหา
หนูวิ่งไหวแล้วลูก
ทำไงคะ
โอเคโอเค
เราเดินเข้าไปพอระหว่างใกล้ถึงเราต้องทำไงคะนั่งลง เนาะแล้วก็คุยกับผู้ใหญ่ด้วยความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ สองข้อความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนกับความขยันหมั่นเพียร ความสำคัญของเขาคืออะไรลูก เขามีความสำคัญอย่างไรในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหน ถ้าเราไม่มีความขยัน เราจะสู้คนอื่นได้ไหม ระหว่างคนที่เก่งมาอยู่แล้ว เขาสบายอยู่แล้วเขาลอยลำอยู่แล้ว ถูกต้องไหมแต่เราถ้าเราไม่เก่งเราควรทำไง เราต้องขยัน บางทีคนขยัน อาจจะ ได้ดีกว่าคนเก่งก็ได้ เพราะคนเก่งไม่มีความขยัน เคยได้ยินกระเต่ากับกระต่ายไหม เป็นไงคะกระต่ายวิ่งไวแต่เต่ามีความพยายามมีความขยันใครชนะ ไม่ยากเลยค่ะดูแค่นี้ คนที่เก่ง ไม่ได้ชนะเสมอไปไม่ได้เป็นผู้ชนะเสมอไป
ไหนจะวางร่องไหน
แต่ ถ้าเราเก่ง แล้วเรามีความพยายามมีความขยันด้วย ดีไหม ไปไกลกว่าไหม แต่ถ้าเก่งแล้วมีความขยันแต่ขาดความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน มีใครเอาไหมคะ ใช่ไหมถ้าเป็นหนูหนูจะเลือกอะไร เก่งแต่หยิ่งอีโก้สูง มีความขยัน ระหว่างสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนและขยัน หนูจะเลือกอันไหนคะ อันที่สอง การขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ถ้าเราเข้าไปแบบ อ่อนน้อม เข้าไปขอความช่วยเหลือเขาไม่ได้เข้าไปปล้นเขาเนาะ เข้าไปพูดจาดีๆขอความช่วยเหลือกับเขา เขาก็จะให้ความเมตตาเราให้ความช่วยเหลือเรา แต่ถ้าเราไม่รู้กาลเทศะเดินเข้าไปพูดนู่นนี่นั่นเสียงดังเอะอะโวยวายขอความช่วยเหลือเขาคิดว่าเขาจะช่วยเหลือไหม ไม่แน่นอน พี่มีเกมให้เล่นหนึ่งเกม มีเกมให้เล่นหนึ่งเกม ให้ทุกคน แสดงคุณธรรมข้อที่พี่พูดมาคือความขยัน ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ออกมาสำหรับเกมนี้ กติกามีอยู่ว่าพี่จะให้ลูกปัดกลุ่มละ1ถ้วย กลุ่มละ1ถ้วยให้หนูร้อยลูกปัด จำนวน มากให้ได้มากที่สุด ภายในเวลา10นาที
จานเลือกเลยเราก็จะ
โดยแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะมีทั้งหมดกี่คนลูก กลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
ยังพี่ อย่าลืมสัญญาณคือนกหวีด
18 คนอ่ะกลุ่มละ3คนอ่ะ จับกลุ่มละ3คนได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายกติกา กลุ่มละ3คนค่ะ
กรรมการมาส่งคนนี้มาส่ง
จับเข้าหานั่งเข้าหากลุ่มตัวเองเลยค่ะ3คนค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คนไหนยังไม่มีกลุ่มลูก
เดี๋ยวพี่จะให้
คนไหนยังไม่มีกลุ่มออกมาด้านนี้กลุ่มหนึ่งได้นะ
พี่ให้โอกาสหยิบผ้าออกหนึ่งผืนผืนไหนก็ได้
เข้ามาลูกเข้ามาเร็วเข้ามาตรงนี้กลุ่มหนึ่ง หรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะลูกเดี๋ยวกล้อง
เดี๋ยวยัง
อยู่ตรงกลางเลยก็ได้นั่งได้นั่งได้ไหมคะ นั่งได้ไหมลูกมาตรงกลางเนี่ยลูกมา ยิ่งนั่งใกล้กันโอกาสเราได้เปรียบเยอะนะลูก โอเค แบ่งเป็น3กลุ่มนะฟังกติกานะลูกนั่งลงเลยฟังกติกาพี่มีลูกปัดให้กลุ่มละ1ถ้วยเส้นเอ็นให้กลุ่มละ1เส้นให้ทุกคนฟังนะร้อยลูกปัดที่มีขนาดเดียวกันสีเดียวกันในกลุ่มนะคะขนาดเดียวกันสีเดียวกันให้ได้มากที่สุดแต่ละกลุ่ม ให้เลือก สีใดสีหนึ่งก็ได้ นะคะสีใดสีหนึ่งก็ได้ขนาดเดียวกันสีเดียวกันร้อยให้ได้มากที่สุดและ ฟังก่อนนะคะฟังก่อน ฟังให้จบไม่งั้นหนูจะไม่รู้เรื่อง หนูต้องตั้งใจฟังก่อนในขณะที่พี่พูด
เอ็กซ์อยากแก้ตัวไหมจ๊ะ
เนาะไม่งั้นน่ะถ้าเกิดหัวหน้าสั่งงาน หัวหน้ายังสั่งไม่ทันจบเลยหนูไปแล้วหนูจะรู้เรื่องแล้วทำงานถูกต้องไหม หนูต้องฟังให้จบก่อน ไม่ว่าจะฟังใครก็ช่างหนูต้องฟังให้จบก่อนไม่งั้นหนูจะไปสื่อสารหรือทำอะไรต่อโดยที่มันไม่ถูกตามจุดประสงค์ที่เขาพูดออกไปมันก็จะเกิดความผิดพลาดและเสียเวลา เนาะ โอเคพี่มีลูกปัดให้1ถ้วยเส้นเอ็นให้1เส้น ภายในกลุ่มให้ร้อยลูกปัดสีเดียวกันขนาดเดียวกันให้ได้มากที่สุด และ เราสามารถแลกลูกปัดกับเพื่อนได้
แล้วคนใจดี
สามารถแลกลูกปัดกับเพื่อนได้ สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองเดินได้แต่ห้ามใช้เสียง ห้ามใช้การพูด
พี่ไม่รู้นะ
สามารถใช้มือสื่อสารกันด้วยภาษากายได้ ห้ามใช้เสียงถ้ากลุ่มไหนใช้เสียงพี่ปรับแพ้นะคะเข้าใจใช่ไหมคะลูก โอเค มาตัก ลูกปัดไปคนละ1ถ้วยลูก ห้ามหกนะคะ ผู้หญิงได้เปรียบมีกระโปรงสามารถวางลูกปัดได้แต่ผู้ชาย ไม่มีกระโปรงวางลูกปัดเพื่อเอามาเลือกได้ มีผ้าพันคอเยี่ยมมาก แล้ว โอเคครับเก่งมากลูก ใช้ถ้วยใหญ่เหมือนกันลูก โอเค อย่าให้ลูกปัดกระเด็นนะคะ ใช้อันใหญ่ลูกทั้งหมดมี6กลุ่มใช่ไหมคะ6กลุ่ม6ถ้วยพอดีนะคะจะเป็นถ้วยใหญ่6ถ้วย ใช่ไหม
มีแต่ถ้วยเล็ก
ถ้วยใหญ่ไม่มีแล้วเหรอลูก โอเคครบยังคะครบแล้วกลับไปนั่งที่กลุ่มเลยค่ะ นี่ไงลูกกลุ่มถ้วยใหญ่ อ่ะเทไปเลยแล้วหนูก็ตักใหม่ โอเคนะคะพร้อมยัง โอเค พี่มีเวลาให้10 นาทีในการร้อยลูกปัดค่ะ พร้อมไหมคะ เส้นเอ็นไม่ได้หยิบไปหรอคะลูกอยู่ในนี้ พี่บอกให้หยิบเส้นเอ็นไปคนละ1เส้น โอเคได้ครบหรือยังคะ เส้นเอ็นเส้นนี้ลูก ตัดไว้แล้วค่ะ โอเคใครยังไม่ได้เส้นเอ็นบ้างลูก ลงมือได้เลยค่ะจับเวลาแล้วนะ โอเคทุกคนหยุด หมดเวลาค่ะทุกคนหยุด นำ ลูกปัดที่เหลือมาเทนี่ให้หมดค่ะ ยกมาเลยลูก ดูที่ร่วงด้วยนะคะระวังลื่นเพราะเดี๋ยวหนูจะเหยียบกันลื่นลูก ได้ลูกสองคนก็ได้ เก็บลูกปัดที่ร่วงด้วยนะครับ แล้วถือลูกปัดของตัวเองไว้นะ ถือลูกปัดของตัวเองไว้ แล้วแลกลูกปัดกันนับระหว่างกลุ่มเพื่อนให้เพื่อนนับของเราและเรานับของเพื่อน วางเลยลูก นับเลยค่ะ เท่าไหร่ครับ ของหนูได้เท่าไหร่
54
54เท่าไหร่ลูก55ลูกสาวได้เท่าไหร่คะ ข้างใต้เม็ดหนึ่งลูกใต้ขาเพื่อนเม็ดหนึ่งใต้กระโปรงเพื่อนนะลูก ตรงเข่าฝั่งเนี้ย54 55คนกลุ่มอื่นได้เท่าไหร่คะ
ว่าจะ60 70
สีเขียวเท่าไหร่คะลูกของหนูเท่าไหร่93ของหนู86 42อ้าวคนที่ได้เยอะสุดเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ18โอเคกลุ่มชนะกลุ่มไหนคะ ได้เยอะสุด90กว่า อ่ะตบมือให้เพื่อนก่อน เพราะอะไรคะเมื่อกี้หนูทำกันยังไงอธิบายให้เพื่อนฟังสิ ทำไมหนูถึงได้เยอะ อ่ะลุกอธิบายให้เพื่อนฟังสิลูกเมื่อกี้หนูทำไง3คนเลย
คนหนึ่งหาอีกคนหนึ่งร้อยค่ะ
พูดดังๆลูก
อีกคนหนึ่งหาอีกคนหนึ่งร้อย
อีกคนนึงหาอีกคนนึงร้อย ร้อยสองข้าง อันนี้คืออะไรลูกคือความสามัคคีใช่ไหมแล้วถ้าเกิดลูกปัดสีเขียวเราหมดเราไปเอาที่ไหนคะ เอาที่เพื่อนไปขอเพื่อนขอยังไงลูก แลกกัน เก่งมาก ขอมือ อ่ะนั่งลงลูกขอบคุณมาก ลูกชาย โชว์ลูกปัดให้เพื่อนๆดูสิลูก หนูเห็นไหมว่านี่คืออะไรลูก มันคืออะไรคะ เขาได้ฟังที่พี่ ได้พูดอธิบายหรือเปล่า อันนี้คือพี่จะสื่อว่า อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะลูกพี่จะสื่อว่าถ้าต่อไป เขาสั่งงานไม่ว่าครูไม่ว่าหัวหน้าสั่งงานพี่บอกว่าให้ฟังให้จบก่อนให้ฟังให้เข้าใจก่อนถ้าไม่เข้าใจให้ถามถูกต้องไหมคะทำไปอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ ใช้ได้ไหม สมมุติเป็นงานใหญ่ๆถ้าเราทำไปเสียเวลาไหมคะ เสียทรัพย์สินโดยที่ว่า เราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันคือมันผิดถูกต้องไหมคะเผลอๆสมมุติถ้าเราไปทำก่อสร้าง เขาสั่งแปลนอย่างหนึ่งให้สร้างเป็นแบบนี้แต่ที่สร้างออกมาไม่ตรงกับเขาที่เขาสั่งเขาปรับไหม การฟังสำคัญไหมลูก สำคัญนะครับการฟังฟังให้เข้าใจ ฟังให้รู้ แล้วค่อยลงมือทำ เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่เกิดประโยชน์และเสียเวลาใช่ไหมคะถึงเราจะขยันแค่ไหนแต่ถ้าขยันในสิ่งที่ผิด เกิดประโยชน์กับเราไหม เราต้องทำในสิ่งที่ถูกขยันในสิ่งที่ถูกถูกที่ถูกทางถูกเวลา เข้าใจไหมถูกที่ ถูกที่เราทำงาน ถ้าเกิดว่าเราทำงานอะไรดี ถ้าเราทำงานบัญชี เราต้องขยันเรื่องอะไรลูก เอกสาร เราต้องขยันรู้เรื่องเอกสาร เรื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ว่าเราทำงานบัญชีแล้วไปเรียนรู้เรื่อง อื่นที่ว่ามันไม่เกี่ยวกับบัญชี มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เมื่อกี้ที่ให้ทำคือพี่จะสื่อว่าถ้าในกลุ่มของเราเม็ดสีลูกปัดของเราหมดเราจะไปขอที่เพื่อน อันนี้เราเป็นเพื่อนที่รู้จักกันถูกต้องไหมคะเราไปแบบไหนก็ได้แต่ถ้าเราจะไปขอความช่วยเหลือ จากคนที่เราไม่รู้จักล่ะเราจะทำยังไง เราจะเข้าไปแบบนี้ได้ไหม เราต้องมีความ สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ใช่ไหม เราต้องมีข้อนี้ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะคะ ข้อนี้สำคัญสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ถ้าเราขาดข้อนี้เราก็จะ ขาดคนเอ็นดู โอเคเอาลูกปัดมาเก็บก่อนลูก เมื่อกี้พี่เห็นอะไรหลายอย่างในเด็กในน้องๆในเพื่อนๆเราเนี่ย ที่มีความน่ารักมาก แป๊บหนึ่ง โอเควางไว้ทั้งเส้นเลยก็ได้นะ วางไว้เลยค่ะ วางไว้เลยลูก อ่ะ เมื่อกี้นี้พี่เห็น น้องประมาณ3คนใครมั่งเอ่ยที่หยิบลูกปัดเลือกลูกปัดที่เป็นสีที่ไม่ใช่ของตัวเองไปให้กลุ่มเพื่อน อ่ะ ใครอีก อ่ะพี่เห็นอยู่เราด้วย นี่เป็นความมีน้ำใจสำหรับเพื่อน เป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่ว่าทุกคน ควรจะมีเขาเลือกลูกปัดที่ไม่ใช่ของเขา เอาไปให้ที่กลุ่มเพื่อน เขาหวังไหมว่าเพื่อนจะต้องเลือกให้เขาได้หวังไหม เพื่อนได้เลือกให้เขากลับไหม เลือก นี่คือความมีน้ำใจของกันและกันเนาะการอยู่ร่วมกัน เราช่วยเหลือกันได้งานเราก็จะเสร็จไปทุกคนไหม เราคือกลุ่มเดียวกันเราคือโรงเรียนเดียวกัน ถ้าเราทำงานเราจะทำงานร่วมกันเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานคนเดียวสำเร็จไหม ถึงเราจะไปอยู่บริษัทใหญ่ๆการมอบหมายงาน เขามอบให้แต่ละคนมีแต่ละหน้าที่ แต่ ถ้าคนหนึ่งเสร็จอีกคนหนึ่งไม่เสร็จ เขาเรียกโปรเจกต์นั้นจะเสร็จไหม ไม่เสร็จทุกคนต้องเสร็จ เหมือนกันและพร้อมกันโปรเจกต์นั้นถึงจะเรียกว่าสำเร็จถูกต้องไหมคะ เราต้องมีความช่วยเหลือกัน มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนเนาะ สำคัญมากที่สุดเลยลูก เราเป็นเด็กที่น่ารักถ้าพี่มีกิจการหรือว่ามีบริษัทพี่จะพิจารณาเขาเป็นคนแรกเลย เขาเป็นคนแรกที่พี่มองเห็นเขาคัดลูกปัดที่เป็นสีของเพื่อน เอามาให้เพื่อนโดยที่เขาไม่ได้บอกเฮ้ยมึงคัดให้กูหน่อยเขาไม่ได้คัดเขาไม่ได้พูด เสร็จแล้วเขาก็มานั่งร้อยของเขา เหมือนกัน น้องผู้หญิงเดินจากกลุ่มนู้นซึ่งเป็นระยะทางที่ว่าไม่ใช่ใกล้ๆเขาต้องเสียเวลาเขามีความเสียสละ เพื่อที่จะเอาลูกปัดที่เป็นสีของเพื่อนมาให้เพื่อนโดยที่เขาไม่ได้พูดเหมือนกันว่า เลือกสีของเราให้ด้วยนะ นี่คือความมีน้ำใจและความเสียสละของเพื่อนอ่ะทุกคนตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว เขาเอามาให้เราเรารู้สึกยังไงลูก รู้สึกดีเหมือนกันใครทำอะไรให้เรา ในสิ่งดีๆเราก็รู้สึกดีแล้วเราควรตอบแทนเขาไหม เราควรตอบแทนเขา เขาไม่ต้องการอะไรจากเราหรอกตอนที่เขามาให้เพราะว่าเขาให้ปุ๊บเขาก็มาเลือกของเขาแล้วเขาก็กลับไป อันนี้เป็นคนที่มีน้ำใจมีเมตตามีความเสียสละอยู่ในตัวเลย สถานที่การรับทำงานเดี๋ยวนี้เขาดูสิ่งนี้มากกว่า โปรไฟล์ที่ว่าเขียนว่าได้เกรดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะ เขาจะดูจากที่ว่า คุณเป็นคนนิสัยยังไง มีความคิดยังไง เขาไม่ได้เลือกที่คนเก่งนะคะตอนนี้ เขาเลือกที่ว่าคนที่อยู่ในองค์กรแล้วทำให้องค์กรเดินได้ โดยไม่มีความขัดแย้งกัน ทัศนคติ ของแต่ละคน คุณเก่งแต่คุณไม่เอาคนอื่น คุณก็ไปไม่รอด เพราะการทำงานต้องเป็นทีม องค์กรไม่ได้มีคนเดียวองค์กรไม่ได้มีแผนกเดียวไม่ได้มีหน่วยงานเดียว เพราะเราต้องสื่อสารติดต่อกับ ทุกตำแหน่งทุกแผนก และการที่เราจะเข้าไป หา แต่ละแผนก เราต้อง มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน โอเค ในเกมนี้ พี่ได้เห็นความน่ารักของน้องหลายคน การกระทำนี้ถ้าติดตัวหนูไปจนโต ไม่ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนไปสมัครงานที่ไหน จะไม่มีใครปฏิเสธหนู จำไว้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับในการฟัง ในการตั้งใจฟังและในการตั้งใจที่ว่าจะเรียนรู้ สิ่งที่พี่พูด สิ่งที่สอนนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ จำเป็นไหมคะ แล้วทุกคนจะนำไปใช้ไหม โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการอย่าไว้ใจคนอื่น แล้วก็ให้เช็คความดูความเรียบร้อยค่ะ อย่างเช่นซื้อของค่ะ ก็ให้ตรวจดูแลสิ่งของแล้วก็ตรวจดูสิ่งที่ต้องการสำคัญค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพิทยากรนะคะ ที่มาดูแลเด็กๆ โรงเรียนบ้านโรงหีบ และก็มาใช้แล้วก็มาสั่งสอนที่ให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะ